ครับ ผมถูกตำรวจนครบาลจับกุมนะครับ นะ เมื่อปี 2565 อย่าคิดที่จะมาจับผมอีกนะ แค่ท่านคิดว่าจะมาจับผมมาทำร้ายผม ณ ขณะที่ผมนั้นกำลังเก็บขวด เก็บขยะขาย กวาดบ้าน ถูบ้าน ตกเบ็ดตกปลา ทำความสะอาดบ้าน รับจ้างล้างจานก๋วยเตี๋ยว เพื่อที่จะแลกข้าว แลกน้ำเขากิน เพื่อที่จะได้เป๊ปซี่นั้นมากิน ด้วยความหิวความอยากความกระหายของความเป็นคนจน อย่าคิดที่จะมาจับผม แค่ท่านคิดท่านกินน้ำ น้ำก็มีตัวผมแล้ว เปรียบเสมือน ผมกำลังพูดกำลังอัดคลิป มีเสียงหนึ่งพูดว่าใส่ตัวนั้นให้มัน มีการแพร่ไฟฟ้าลงมาที่หัวผม นั่นคือส่วนหัวแตกต่างจากส่วนตัว ส่วนลำตัว ส่วนอก เป็นท่ายกอกวิชาทหาร ยกอกอึบ การยกอกอึบ ยกอกอึบ อย่างนี้นะครับ เหมือนท่าตะเบะอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล้วนแต่จะเป็นไฟฟ้า ผมไม่เคยผ่าตัดหัวใจ แต่มีแผ่นไฟฟ้าอยู่ในตัว คล้ายๆ กันท่ายกอกอึบ ท่าตะเบะอย่างนี้ครับ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล้วนแต่จะเป็นไฟฟ้า ณ ขณะที่พูดอย่าปรุงแต่ง แพร่คลื่นไฟฟ้ามาน้ำตาไหล การปรุงแต่งเมล็ดไฟฟ้าเปรียบเสมือนฝนที่กำลังโรยริน ประชาชนหิวกระหาย ประชาชนนั้นอยากได้น้ำ ความรู้สึกของประชาชน ความหิวกระหาย ความต้องการของประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน แล้งแห้งต่างๆ จิตอารมณ์ความรู้สึกความหิวความอยากความต้องการ อยากได้น้ำอุปโภคบริโภค ความหิวกระหาย เทวดาทรงมาโปรดแพร่ไฟฟ้าเข้ามาทั่วปฐพี ฝนจึงตกลงมา แต่คนรับรู้ว่าเป็นน้ำฝน แท้จริงแล้วอาจจะเป็นฝนเทียมหรือน้ำเทียมที่เรากินเกาะตัวเป็นเมล็ดไฟฟ้า ความหิวกระหาย ความอยาก ความต้องการของประชาชน เหมือนความรู้สึก ณ ที่ผมนั้นกำลังคุย มีการแพร่คลื่นไฟฟ้าเข้ามาใส่ตัวนั้นให้มัน หลังจากนั้นน้ำตาผมนั้นซึมซับลงมา น้ำตาผมได้กลั่นกรองออกมาจากตัวผม เมื่อน้ำตาออกมา คนจะคิดว่าเป็นน้ำตาปกติของความรู้สึก เมื่อตกลงมากลายแปลงสภาพเป็นเพชร ดุจเพชรเจ็ดสีเม็ดหนึ่ง ด้วยเมล็ดไฟฟ้าอันบริสุทธิ์